พระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ในวันนี้ที่เรามีโอกาสได้เข้ามาเฝ้าพระเจ้าด้วยกันนะครับในการ อธิษฐานพระเจ้านมัสการพระองค์นะครับนำจิตใจของเรามามอบถวายแด่พระเจ้า เราขอติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าติดตามพระเจ้าไปนะครับเต็มใจเดินตามด้วยความยินดีพระหัตถ์ของพระองค์จะทรงนำเรานะครับเราขอบพระคุณพระเจ้า เราวันนี้นะครับเราจะมีโอกาสได้มาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมโยเอลนะครับโยเอลบทที่1จะเป็นพระคำของพระเจ้าที่เรามีโอกาสได้มาใคร่ครวญแล้วก็ให้พระวจนะของพระเจ้ามา เตือนมาสอนเรานะครับในเช้าวันนี้ นะครับก็อยากจะมีโอกาสได้พูดถึงนะครับพระธรรมเล่มนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ก็ให้พี่น้องได้มีโอกาสได้รู้จัก พระคำของพระเจ้านะครับในพระธรรมโยเอลว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็มีโอกาสได้ แชร์ให้กับพี่น้องนะครับใน ไลน์บ้างแล้วก็บนหน้าจอของพี่น้องนะครับ เป็นการสรุปนะครับ เล็กน้อยนะครับว่าพระธรรมโยเอลนะครับ ชื่อของโยเอลนะครับก็แปลว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้านะครับ แล้วก็ บอกกับเราว่านะครับโยเอลเนี่ยเป็นบุตรของเปทูเอลนะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าเปทูเอลเนี่ยเป็นใครนะครับแล้วก็โยเอลเป็นใครนะครับเป็นลูกหลานของใครนะครับเราก็ไม่ได้รู้จักแต่ว่านะครับ มี เนื้อหาในพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมโยเอลเนี่ยก็บ่งบอกนะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเช่นนะครับบ่งบอกถึงเรื่องของพูดถึงซิโยนนะครับพูดถึงพระวิหารนะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ทำให้เรา ค่อนข้างที่จะนะครับรู้ว่าน่าจะเกี่ยวกับอาณาจักรใต้นะครับหรือว่าอาณาจักรยูดาห์ซึ่งมีพระวิหารซึ่งมีนะครับ การนมัสการนะครับอยู่ที่นั่นนะครับมีซิโยนนะครับ ก็ได้พูดถึงนะครับแล้วก็ พูดถึงปุโรหิตนะครับแล้วก็ความใกล้ชิดของเขานะครับความคุ้นเคยกับเรื่องของการถวายบูชาอะไรก็น่าจะนะครับคิดว่าโยเอลก็น่าจะเป็นคนหนึ่งนะครับในปุโรหิตนะครับที่มีความใกล้ชิดกับพระวิหารของพระเจ้านะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้พยายามที่จะหานะเมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้านะครับก็ว่าเราก็ได้สังเกตนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็สังเกตว่าพระธรรมโยเอลเนี่ยนะครับ ไม่ได้บ่งบอกว่านะครับเขียนเมื่อไหร่หรืออยู่ในรัชสมัยรัชกาลของกษัตริย์ องค์ใดนะครับซึ่งก็ทำให้เราก็ไม่แน่ใจว่านะครับพระธรรมโยเอลนี้เขียนอยู่ในช่วงเวลาใดนะครับแต่ว่าเมื่อไม่มีการพูดถึงกษัตริย์ แล้วก็หลายคนก็นะคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลานะครับของในรัชสมัยของกษัตริย์โยอาชซึ่งนะในเวลานั้นกษัตริย์โยอาชได้ขึ้นครองราชย์นะครับ ในขณะที่พระองค์มีนะครับอายุเพียงแค่7 ปีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มี <coughs> ปุโรหิตเยโฮยาดานะครับซึ่งเป็น เหมือนพี่เลี้ยงเป็นคนที่คอยดูแลเป็นผู้สำเร็จราชการแทนกษัตริย์โยอาชนะครับซึ่ง น่าจะเป็นปุโรหิตที่มีบทบาทในการนำนะครับอิสราเอล หรือว่าอาณาจักรยูดาห์ในเวลานั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้นะครับอยู่ในพระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่11ข้อ20นะครับพี่น้องสามารถที่จะไปอ่านเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของ <coughs> กษัตริย์โยอาชที่ขึ้นครองราชย์นะครับแล้วก็มี ปุโรหิตเยโฮยาดาคอยดูแลคอยแนะนำดังนั้นก็เลยอาจจะไม่ได้พูดถึงบทบาทของกษัตริย์นะครับมากนักในเวลานั้น นะครับแล้วก็นะรูปแบบของการเขียนนะครับแล้วก็เนื้อหาต่างๆนะครับก็เป็นการ ประกาศแล้วก็เตือนนะครับถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ถึงพระเมตตาของพระเจ้านะครับนั่นก็เป็น เรื่องราวของนะพระธรรมโยเอลนะครับที่เรามีโอกาสได้ จะมีโอกาสได้ ศึกษาด้วยกันแล้วก็คำบางคำนะครับที่พบเห็นอยู่บ่อยๆเช่นคำว่าวันแห่งพระยาเวห์นะครับก็เป็นหัวข้อที่สำคัญนะครับที่โยเอลได้มีโอกาสได้พูดถึงนะครับว่าวันแห่งพระยาเวห์มาใกล้แล้วนะครับหรือถ้าจะพูดอีกคำหนึ่งนั่นก็คือวันแห่งการพิพากษาจะมาถึงนะครับพระเจ้าจะนำการพิพากษามาแล้วก็มีโอกาสได้เตือนคนอิสราเอล นะครับให้หันกลับมาหาพระเจ้าพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตาพระองค์จะทรงโปรดให้อภัยนะครับเมื่อเรารีบนะครับตัดสินใจที่จะกลับมาหาพระเจ้าแล้วก็พูดถึงคำพยากรณ์นะครับในอนาคตที่จะมาถึงนะครับเราจะมีโอกาสได้ดูด้วยกันนะครับใน เนื้อหาของพระธรรมโยเอลนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะ เกริ่นนำนะครับพี่น้องนะก่อนที่จะมาเข้าสู่เนื้อหาพระวจนะของพระเจ้า เราจะมีโอกาสมาดูด้วยกันนะครับในเช้าวันนี้ในพระธรรมโยเอลบทที่1นะครับ พระธรรมโยเอลบทที่1นะครับเริ่มต้นบอกว่าพระวจนะของพระยาเวห์ที่มาถึงโยเอลบุตรเปทูเอลนะครับโยเอลแปลว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้านะครับนี่ก็เป็นการอาจจะเป็นการเรียกร้องแล้วก็บอกให้คนทั้งหลายทั้งปวงรู้นะครับว่าเราควรที่จะให้พระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา อิสราเอลนะครับอาจจะอยู่ในช่วงที่มีความมั่งคั่งมีความอุดมสมบูรณ์นะครับอาณาจักรใต้คือยูดาห์ก็อาจจะเข้มแข็งนะครับแล้วก็ มีความสงบสุขนะครับแต่ว่านะครับพระเจ้าก็เตือนนะครับคน อาณาจักรยูดาห์นะครับว่าอย่าลืมว่านะครับพระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พี่น้องนะครับหลายครั้งในชีวิตของเราเราหลงลืมไปหรือเปล่าว่าใครเป็นพระเจ้าของเรา พี่น้องหลายครั้งเราก็วางพระเจ้าไว้ข้างๆเราเมื่อเรามีความสำเร็จเมื่อเรามีความสุขเรามีความสบายนะครับเราก็นะเอาแต่ใจของตัวเองตัวเองอยากจะทำอะไรก็ทำตามใจของเราเองนะครับเราไม่ค่อยได้อธิษฐานเราไม่ได้แสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากนะเราก็อยากจะทำอะไรนะสบายๆนะตามใจของเราเองนะครับเราวางพระเจ้าไว้ข้างๆนะครับหรืออาจจะวางไว้ข้างหลังด้วยซ้ำไปนะครับแล้วเราก็นำพระเจ้านะฮะหรือนะครับบางคนก็อาจจะนะหลงลืมไปแล้วก็นะหันไปนับถือนะครับวัตถุสิ่งของนะครับนะเอาสร้างรูปเคารพต่างๆนะครับที่เราก็เห็นนะครับว่าในช่วงเวลาของอาณาจักรอิสราเอลนะครับแล้วก็อาณาจักรยูดาห์นะซึ่งอยู่ทางใต้ก็เช่นเดียวกันหลายครั้งหลายคนก็หลงเจินไปจากพระเจ้านะครับสร้าง วัตถุมงคลรูปเคารพต่างๆนะเข้ามานะครับแล้วก็เทิดทูนสิ่งนั้นกราบไหว้บูชาสิ่งเหล่านั้นให้คุณค่าให้ความสำคัญนะครับเขาหลงเจินไปจากพระเจ้า แต่พี่น้องที่รักขอพระเจ้าสอนเราแล้วก็พูดกับเราในเช้าวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันให้พระคำของพระเจ้ามาถึงเราและให้เรารู้ว่าพระยาเวห์พระนามของพระองค์นะครับซึ่งมีความหมายว่าเราเป็นซึ่งเราเป็นพระเจ้าต่างหากพระยาเวห์ต่างหากพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราแม้เราจะมองไม่เห็นพระองค์นะครับ แต่เรารู้ว่าพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นคำตอบสำหรับชีวิตของเราพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งในชีวิตของเราพระองค์ทรงเป็นความช่วยเหลือของเราการพระองค์ทรงช่วยกู้เราพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่กับเราพระองค์ตอบคำอธิษฐานของเรานะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมให้กับเราพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นชัยชนะของเราพี่น้องที่รักนะครับอย่าลืมพระยาเวห์พระองค์ให้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้านะครับและในข้อที่2ก็ได้พูดนะเรื่องราวแล้วก็บอกนะครับว่าท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายนะครับอาจจะเป็นผู้ปกครองนะบ้านเมืองในเวลานั้นนะครับก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้พูดถึงกษัตริย์นะครับนะเพราะว่าอาจจะกษัตริย์โยอาชก็อาจจะยังเล็กอยู่นะครับแล้วก็ยังนะเพิ่งจะ7 ขวบเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีนะผู้ปกครองนะครับมี ปุโรหิตเยโฮยาดานะครับมาเป็นผู้ที่จะปกครองดูแลนะครับ บ้านเมืองอยู่ในเวลานั้นนะครับก็มีข้าราชการหรือผู้นำอะไรต่างๆนะครับก็ได้บอกนะครับบอกว่าท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายจงฟังเรื่องนี้ทุกคนที่อาศัยในแผ่นดินจงเงี่ยหูฟังสิ่งเหล่านี้เคยเกิดขึ้นในสมัยของพวกท่านหรือเกิดขึ้นในสมัยบรรพบุรุษของท่านหรือนะครับก็ โยเอลก็บอกนะครับให้คิดให้สังเกตดูนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับในช่วงอดีตที่ผ่านมานะครับมันไม่เคยเกิดขึ้นใช่ไหมนะครับแต่ว่านะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับมันกำลังเกิดขึ้นและมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่นะครับไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับเป็นเหมือนกับหายนะที่ โยเอลก็กำลังประกาศแล้วก็บอกให้เขารู้นะครับนะและให้สังเกตนะครับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนี้จงบอกลูกๆของพวกท่านให้รับรู้และให้ <coughs> ลูกๆบอกหลานๆและให้หลานๆบอกกับคนอีกชั่วอายุหนึ่ง นี่ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าก็บอกคน อิสราเอลอยู่เสมอนะครับให้มีโอกาสได้พูดได้เล่าเรื่องราวนะครับของพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงกระทำอะไรบ้างนะครับตั้งแต่มาสมัยที่เขาอยู่ในอียิปต์นะครับพระเจ้าให้คนอิสราเอลถือปัสกานะครับแล้วก็ในช่วงเวลาปัสกานั้นก็ให้เล่าเรื่องนะครับว่าพระเจ้าทรงนำนะครับคนอิสราเอลออกมาจากอียิปต์อย่างไรนะครับให้เขาได้นะใช้เวลาด้วยกันในครอบครัวนะครับแล้วเขาไม่ทำงานแล้วก็มาใช้เวลาด้วยกันแล้วก็ถือปัสกาและลูกก็จะถามว่าปัสกานี้มีความหมายว่าอะไรและคนที่เป็นพ่อแม่ก็มีโอกาสได้อธิบายนะครับได้พูดได้เล่าเรื่องเหล่านี้ออกไปนะครับเมื่อเขานะครับถือเทศกาลนะอยู่เพิงนะครับเขาก็มาอยู่นะไปสร้างเพิงของเขานะครับแล้วก็ มีโอกาสได้ใช้เวลาด้วยกันนะครับไม่ทำการงานอยู่ในเพิงเหล่านั้นแล้วก็ได้มีโอกาสได้เล่าเรื่องราวว่านะครับเขานะในอดีตที่ผ่านมาเขาก็ไม่มีบ้านเมืองนะครับของเขาไม่มีที่ไม่มีบ้านเป็นของตนเองนะครับเขาก็อาศัยอยู่ในเพิงในเต็นท์แล้วก็ล่อนเล่ไปมานะครับจนพระเจ้าทรงนำเขามายังแผ่นดินที่พระเจ้าทรงสัญญาให้กับเขานี้นะครับเขาจะไม่ลืมพระเจ้านะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าก็นะฮะให้เขาทำนะครับและให้เขาได้มีโอกาสได้พูดเรื่องราวนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรเป็นอย่างไรให้กับลูกหลานได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเจ้า พี่น้องในชีวิตของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราได้สนใจเราได้ใส่ใจในการที่จะบอกเรื่องราวของพระเจ้าให้กับลูกๆของเราหรือไม่นะครับของพระเจ้าบอกให้เรา บอกกับลูกนะครับแล้วก็ให้ลูกบอกหลานให้หลานบอกคนอีกชั่วอายุหนึ่ง พี่น้องไม่เพียงแต่คนในชั่วอายุของเราเท่านั้นนะแต่ขอพระเจ้าช่วย <coughs> ที่เราจะคิดถึงนะคนใน ช่วงอายุถัดไปนะครับคนอีกเจเนอเรชันหนึ่งนะครับคนอีกรุ่นหนึ่งที่กำลังเติบโตขึ้นมาให้เขามีโอกาสได้ยินได้ฟังนะเรื่องราวเหล่านี้นะครับ เรื่องราวของพระเจ้าก็ดีนะครับเรื่องราวนะคำเตือนหรือเรื่องราวของภัยหายนะที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นสิ่งที่โยเอลก็บอกแล้วก็คนอิสราเอลก็ได้ทำสิ่งนี้นะครับและขอพระเจ้าช่วยนะครับที่เราจะมีโอกาสได้บอกเรื่องราวของพระเจ้านะครับให้กับคนในรุ่นถัดๆไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับและนะฮะตั้งแต่ข้อ 4 เป็นต้นไปก็พูดถึงภัยพิบัติต่างๆสถานการณ์เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเวลานั้นนะครับ โยเอลก็ให้ภาพของตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตนหลายครั้งหลายคนก็อาจจะ คิดถึงนะครับว่าเอ๊ะนี่เป็นเรื่องนะครับโยเอลใช้นะครับภาพของตั๊กแตนนี้นะครับเป็นเรื่องจริงนะที่เกิดขึ้นนะครับหรือไม่นะครับนักวิชาการก็นะฮะ ก็ให้ความเห็นนะครับเป็น2อย่างด้วยกันนะครับอาจจะเป็นตั๊กแตนจริงๆนะครับที่มันนะเข้ามาแล้วก็ทำลายพืชผลนะครับความอุดมสมบูรณ์นะครับของนะ พืชผลนะฮะต่างๆในดินแดนปาเลสไตน์ในเวลานั้นนะครับก็เรียกว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งนี้ก็เคยเกิดขึ้นนะครับในสมัยของโมเสสเมื่อโมเสสกำลังนำคนอิสราเอลออกมาจากอียิปต์พี่น้องจำได้ไหมครับก็มีนะครับหมายสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ พระเจ้าก็ให้นะครับตั๊กแตนเข้าไปนะครับอยู่เต็มนะครับตั๊กแตนปาตังก้าอยู่เต็มแผ่นดินอียิปต์แล้วก็กินพืชผลนะครับทำลายพืชผล นะครับของชาวอียิปต์นะที่อยู่ที่นั่นนะและฟาโรห์ก็เลยต้องเรียกนะครับโมเสสมานะครับแล้วก็ยอมฟาโรห์ก็ยอมรับว่าเขาได้ทำผิดต่อพระเจ้าแล้วนะครับก็ ขอให้โมเสสขอต่อพระเจ้านะครับแล้วก็ให้ยกโทษให้นะครับแล้วก็เอาฝูงตั๊กแตนเหล่านี้นะออกไปนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพระธรรมอพยพบทที่10นะครับพี่น้องสามารถที่จะไปนะครับอ่านเพิ่มเติมได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับพระคำพระเจ้านะครับในตอนนี้ก็พูดถึงนะครับเรื่องของตั๊กแตนนะครับหรือนะครับอีกภาพหนึ่งนะครับบางคนก็อาจจะคิดว่านะครับตั๊กแตนนี้อาจจะหมายถึงนะครับกองทัพของอัสซีเรียนะครับที่มีมากมายที่กำลังนะครับ ขยายนะครับอาณาจักรอย่างใหญ่โตนะครับแล้วก็กำลังนะเตรียมกองทัพเพื่อที่จะมานะรุกรานนะครับประเทศอื่นๆนะครับเช่นอาณาจักรเหนือหรืออาณาจักรอิสราเอลนะครับก็กำลังถูกรุกรานโดยนะครับ อาณาจักรอัสซีเรียที่ส่งกองทัพมาอย่างมากมายนะครับแล้วก็นี่เป็นเสียงเตือนแล้วก็บอกนะครับนั่นก็เป็นภาพ2อย่างด้วยกันนะครับเราจะมีโอกาสได้ดูด้วยกัน ในข้อที่4บอกว่าสิ่งที่เหลือจากตั๊กแตนวัยเดินกินแล้วตั๊กแตนวัยบินก็กินเสียนะครับเมื่อนะตั๊กแตนมาวัยเดินมากินก่อนนะครับมาแล้วนะครับมันเหลือนะตั๊กแตนวัยบินก็มาอีกนะมาอีกละลอกหนึ่งนะครับมาอีกละลอกหนึ่งแล้วก็กินนะครับส่วนที่เหลือนะพอตั๊กแตนวัยบินกินแล้วนะครับตั๊กแตนวัยกระโดดก็มากินนะครับมาเป็นละลอกละลอกนะทำลายรอบที่1ทำลายรอบที่2ทำลายรอบที่3นะครับตั๊กแตนวัยกระโดดกินเหลือก็นะครับตั๊กแตนตัวอ่อนนะครับก็กินเสียนะครับก็เรียกว่ามาทำลายจนนะครับ ไม่เหลืออะไรเลยนะครับก็นะพืชผลที่นั่นก็นะ หายนะนะครับพังพินาศนะไม่เหลืออะไร นี่ก็เป็นภาพที่นะครับโยเอลกำลังพูดแล้วก็ประกาศกำลังสื่อสารให้คนอิสราเอลนะครับนะได้รู้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นในเวลานั้นพวกขี้เมาเอ๋ยนะครับพวกขี้เมาก็นะเราก็เห็นภาพคนขี้เมาก็เมาเหล้านะครับคนอิสราเอลก็จะกินเหล้าองุ่นนะครับแล้วเขามีความสุขมีความสบายนะครับเขาก็หลงไหลนะครับเมาเมาเมาไม้นะครับอยู่กับเหล้าองุ่นนั้นนะครับพี่น้องที่รักนะชีวิตของเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเราเป็นเหมือนพวกขี้เมาหรือเปล่าเราเมาอะไรอยู่หรือเปล่านะเรานะถูกมอมเมาด้วยวัตถุเราถูกมอมเมาด้วยความสะดวกสบายนะครับเราก็หลงเจินไปจากพระเจ้านะชีวิตของเราก็ไม่ได้เดินตรงกับพระเจ้าเราให้นะครับความโลภเข้ามานะมอมเมาชีวิตของเราเราให้ยาเสพติดเข้ามาเรานะเสพติดอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่มันเข้ามาแล้วก็นะทำให้ชีวิตของเราจิตใจของเราห่างจากพระเจ้า พี่น้องที่รักนะครับพระเจ้าบอกว่าพวกขี้เมาเอ๋ยจงตื่นขึ้นและร้องไห้ขอเราทุกคนจงคร่ำครวญเนื่องด้วยเหล้าองุ่นหวานเพราะมันจะถูกตัดขาดจากปากของพวกเจ้าแล้วนะครับ ก็โยเอลก็ได้เตือนนะครับอิสราเอลในเวลานั้นนะครับว่าความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์นะครับที่ มีอยู่นะครับในเวลานี้แล้วเขาก็รู้สึกว่านะครับมัน สะดวกสบายนะครับทุกอย่างนะครับ พระเจ้าบอกว่ามันจะถูกเอาไปนะครับมันจะถูกทำลายมันจะขาดไปมันจะไม่มีนะมันจะไม่มีอยู่นะครับสิ่งที่เขาคิดว่านะเป็นความอุดมสมบูรณ์เป็นความมั่งคั่งเป็นความสบายของเขานะมันจะไม่มีอยู่ในข้อที่6บอกว่าเพราะว่าประชาชาติหนึ่งขึ้นมาสู้กับแผ่นดินของข้าพเจ้ามันมีกำลังมากและมีจำนวนนับไม่ถ้วนฟันของมันเหมือนฟันสิงโตเขี้ยวของมันเหมือนเขี้ยวสิงโตตัวเมียนะครับก็เป็นภาพเปรียบเทียบนะครับ เป็นเหมือนกับกองทัพนะฮะ ตั๊กแตนนะครับประชาชาติหนึ่งอาจจะเป็นฝูงตั๊กแตนขนาดใหญ่มหึมานับล้านตัวนะครับก็กำลังมานะครับเข้ามาทำลายหรืออาจจะเป็นเหมือนกับนะครับกองทัพของอัสซีเรียที่เข้ามานะอย่างมากมายนะครับนับ ยกทัพมานับแสนแสนคนมันมาเพื่อที่จะมันมีกำลังมากนะมีจำนวนนับไม่ถ้วนนะฟันของมันเหมือนฟันสิงโตนะครับก็เรียกว่านะตั๊กแตนเองก็นะมีฟันที่นะสามารถที่จะบดขยี้นะครับกัดกินพืชผลทำลายนะครับเรียกว่าในคืนเดียวเมื่อฝูงตั๊กแตนลงไปที่ไหนนะครับที่นั่นก็จะเรียกว่าพังพินาศนะครับหายนะนะเกิดขึ้นเขี้ยวของมันเหมือนเขี้ยวสิงโตตัวเมียมันทำลายสวนองุ่นของข้าพเจ้าปอกเปลือกต้นมะเดื่อของข้าพเจ้า มันลอกเปลือกออกและโยนทิ้งกิ่งก้านก็ดูขาวโพลนนะครับก็นะสภาพของนะสวนที่ถูกตั๊กแตนกินนะครับก็เรียกว่าพังพินาศนะครับย่อยยับไม่ได้เหลืออะไรที่นะคนจะไปเก็บกินได้ นะครับเช่นเดียวกันภาพของกองทัพอัสซีเรียถ้ามันเข้ามาแล้วแล้วก็นะครับมันจะทำลายนะครับไม่เหลืออะไรเลยนะครับในข้อที่8บอกว่าเพราะฉะนั้นจงโอดครวญเหมือนหญิงพรหมจารีที่คาดผ้ากระสอบไว้ทุกข์ให้แก่เจ้าบ่าวของเธอที่ได้เมื่อวัยสาวนะครับก็นะเป็นภาพของนะให้คนอิสราเอลเนี่ยนะระลึกถึงนะครับแล้วก็เตรียมตัวแล้วก็นะจงโอดครวญนะครับคร่ำครวญนะครับสารภาพร้องไห้นะครับกับใจเสียใจนะครับความเสียใจนะมันจะเกิดขึ้นความหายนะจะเกิดขึ้นการร้องไห้การคร่ำครวญมันจะเกิดขึ้นธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาถูกเอาไปจากพระนิเวศของพระยาเวห์ปุโรหิตก็โศกเศร้าคือผู้ปรนนิบัติพระยาเวห์นาก็ร้างเปล่านาก็ร้างเปล่าพื้นดินก็เศร้าโศกเพราะข้าวถูกทำลายเหล้าองุ่นใหม่ก็ไม่มีน้ำมันก็ขาดมือไป พี่น้องนี่ก็เป็นการบรรยายถึงความยากลำบากสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น พี่น้องขอพระเจ้าเตือนเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับขณะนี้ถ้าเรามีความมั่งคั่งเรามีความอุดมสมบูรณ์เราคิดว่าอะไรอะไรมันก็จะง่ายอะไรอะไรมันก็จะดีนะครับแต่ขอพระเจ้าเตือนเราด้วยเช่นเดียวกันที่เราจะไวนะครับต่อเสียงของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเตือนนะครับแล้วก็บอกกับนะครับผู้คนในเวลานั้นนะครับในอาณาจักรยูดาห์ให้เขานะเตรียมเผชิญกับภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้น นะนาจะล้างเปล่าจะไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวพืชผลอะไรต่างๆได้เหล้าองุ่นนะความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะหายไป น้ำมันนะที่จำเป็นจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็ไม่ว่าจะในการประกอบอาหารก็ดีนะครับหรือว่านะครับเพื่อสำหรับบำรุงผิวบำรุงร่างกายนะครับก็มันก็จะขาดหายไปนี่คือสิ่งที่โยเอลก็เตือนนะครับและบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นชาวนาทั้งหลายเอ๋ยจงระทดหดหู่ผู้แต่งเถาองุ่นเอ๋ยจงคร่ำครวญเนื่องด้วยข้าวสาลีและข้าวบาเร เพราะผลผลิตจากนาก็ถูกทำลายนะครับหายนะกำลังจะเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะในสวนนะภาคเกษตรกรรมกสิกรรมนะครับอะไรต่างๆก็จะถูกทำลายไปนะมันก็จะไม่มีอาหารนะครับการกันดารอาหารกำลังจะเกิดขึ้นนะเถาองุ่นก็เหี่ยวแห้งไปต้นมะเดื่อก็เฉาไปทั้งต้นทับทิมและต้นอินทผลัมกับต้นแอปเปิลด้วยทั้งหมดนะต้นไม้ทั้งหมดในนาก็เหี่ยวแห้งไปความยินดีก็ห่อเหี่ยวไปจากบรรดาบุตรของมนุษย์ นี่คือสิ่งที่โยเอลก็เตือนนะครับ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นความหายนะจะเกิดขึ้นภัยกำลังจะมาพี่น้องขอพระเจ้าช่วยที่เราเองซึ่งเป็นคนของพระเจ้าพระเจ้าก็บอกกับเรานะครับเราก็เตือนหลายครั้งนะครับว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ วันเวลานะครับเรื่องของสงครามกำลังจะเกิดขึ้นการกันดารอาหารนะครับภัยพิบัติโรคภัยต่างๆก็กำลังจะเกิดขึ้นพระเจ้าให้คนของพระเจ้าได้รู้ล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าก็บอกนะครับแล้วก็บอกกับยูดาห์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่เขากำลังเมามายอยู่นะครับกำลังลุ่มหลงนะคิดว่านะเขาอยู่อย่างสุขสบายนะครับเขาเอาตัวรอดพี่น้องที่รักขอพระเจ้าช่วยที่สายตาของเราก็จะมองเห็นนะครับและได้ยินเสียงของพระเจ้าที่จะพูดแล้วก็เตือนชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องนะครับสิ่งนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นนะครับนะจากนะภายนอกนะครับหรือแต่ว่าสิ่งนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเป็นส่วนตัวก็ได้นะธุรกิจของเราที่เราคิดว่านะมันจะไปได้ดีนะครับแต่นะครับวันเวลาอาจจะมาถึงและมีช่วงเวลาที่ยากลำบากที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราพระเจ้าก็สอนนะครับให้คนของพระเจ้าเตรียมพร้อมอยู่เสมอที่จะรับกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับในสิ่งที่โยเอลได้เรียกร้องนะครับแล้วก็บอกว่าภัยพิบัติกำลังจะเกิดขึ้นนั้นนะฮะโยเอลพูดอย่างไรต่อไปในข้อที่13บอกว่าปุโรหิตทั้งหลายเอ๋ยจงคาดผ้ากระสอบและโอดครวญท่านผู้ปฏิบัติที่แท่นบูชาจงคร่ำครวญบรรดาผู้ปฏิบัติพระเจ้าของข้าพเจ้าจงเข้ามาค้างคืนโดยสวมผ้ากระสอบเพราะว่าธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาได้ขาดไปจากพระนิเวศพระเจ้าของท่านจงจัดพิธีอดอาหารจงเรียกประชุมทำพิธีจงรวบรวมพวกผู้ใหญ่และทุกคนที่อาศัยในแผ่นดินให้ไปยังพระนิเวศของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านและร้องทูลต่อพระยาเวห์ สิ่งที่โยเอลเรียกร้องนั้นก็คือนะครับให้คนของพระเจ้าหันกลับมาหาพระเจ้าให้มาใส่ใจในพระนิเวศของพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าหลายครั้งเราหลงลืมพระเจ้าไปในชีวิตของเราพี่น้องขอพระเจ้าเมตตาเราเองจะกลับมาหาพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับโปรดเหตุคนของพระเจ้าให้ใส่ใจนะครับแล้วก็คร่ำครวญอธิษฐานต่อพระเจ้าวิงวอนต่อพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับที่มันจะเกิดขึ้น ขอพระเจ้าทรงโปรดนะครับช่วยเหลือนะครับและให้คนของพระเจ้าพร้อมที่จะเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับความยากลำบากต่างๆที่จะเกิดขึ้นก็ดีนะครับหรือว่าหันหลังกลับใจจากความบาปนะครับเราได้มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องของการอดอาหารอธิษฐานนะครับเป็นการที่เรารู้สึกเสียใจต่อความบาปนะครับและขอนะการอภัยการยกโทษที่มาจากพระเจ้านะครับก่อนที่ภัยอะไรต่างๆจะเกิดขึ้น และในข้อที่15บอกว่าอนิจจาวันนั้นเพราะวันแห่งพระยาเวห์มาใกล้แล้ววันนั้นจะมาเหมือนการทำลายจากองค์ผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์อาหารก็ถูกเอาไปแล้วต่อหน้าต่อตาของเราไม่ใช่หรือความล่าเริงความและความยินดีก็ถูกเอาไปจากพระนิเวศพระเจ้าของเราแล้วไม่ใช่หรือนะครับนี่ก็พูดถึงวันแห่งนะพระยาเวห์วันแห่งการพิพากษาจะมาถึงนะครับเมื่อคนของพระเจ้าไม่ได้ใส่ใจในพระนิเวศของพระเจ้าไม่ได้ใส่ใจ ให้กับพระเจ้านะครับการพิพากษาก็จะเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เขาละเลยพระนิเวศของพระเจ้านะครับเขาละเลยนะครับพระเจ้าก็จะให้สิ่งเหล่านี้ขาดหายไปนะครับจะไม่มีนะครับอาหารจะไม่มีความร่าเริงยินดีในพระนิเวศของพระเจ้า นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่นะครับโยเอลก็ได้เตือนนะเมล็ดพืชแห้งตายอยู่ในดินช้างก็ร้างเปล่ายุ้งก็พังทลายเพราะว่าข้าวก็ม้านแล้วเหล่าสัตว์เลี้ยงร้องครวญครางฝูงวัวก็สนเท่เพราะไม่มีทุ่งหญ้าให้พวกมันฝูงแพะแกะก็อ่อนระหอยด้วยข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์เพราะว่าไฟได้เผาผลาญทุ่งหญ้าแห่งถิ่นทุรกันดารและเปลวไฟได้ไหม้ต้นไม้ในทุ่งหมดสิ้นแล้วแม้สัตว์ป่าในทุ่งก็ร้องทูลต่อพระองค์ด้วยเพราะว่าน้ำในห้วยแห้งไปและไฟก็เผาผลาญทุ่งหญ้าของถิ่นทุรกันดาร พี่น้องนั่นกำลังพูดถึงและก็บรรยายนะครับถึงภัยพิบัติต่างๆที่จะ กำลังจะเกิดขึ้นสิ่งที่ผู้คนนะครับ เรียกว่า ไว้วางใจนะสิ่งที่เขาคิดว่าจะเป็นความมั่นคงในชีวิตของเขานั้นก็จะถูกทำลายไป พี่น้องที่รักในเช้าวันนี้ให้เรามีโอกาสได้กลับมาสำรวจชีวิตของเราดูดีไหมครับพี่น้องเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างไรเราคิดว่าเราจะอยู่ในโลกนี้ถาวรตลอดไปเราไม่ได้เคยคิดถึงนะครับว่านะความมั่นคงของเราอยู่ที่ไหนนะใครคือพระเจ้าของเรานะที่แท้จริงพี่น้องที่รักในไม่เพียงแต่คำพูดหรือด้วยความรู้เท่านั้นว่าเราให้พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแต่ในการดำเนินชีวิตจริงของเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอย่าลืมว่าวันหนึ่งจะมาถึงเป็นแน่วันแห่งการพิพากษาที่พระเจ้าพระองค์จะเสด็จมาพระองค์ทรงทอดพระเนตรดูชีวิตของเรานะครับและสิ่งต่างๆที่เราดูเหมือนไว้วางใจสิ่งนั้นมันก็จะถูกนะทำลายไปนะครับแต่ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยที่พระองค์จะทรงเห็นนะครับชีวิตของเรานะแสวงหาพระเจ้านะครับเราใช้วันเวลาที่พระเจ้าทรงให้กับเรานะครับความอุดมสมบูรณ์นะครับหรือว่าพรของพระเจ้าที่พระเจ้าประทานให้อย่างถูกต้องไม่ได้เพื่อสนองนะครับกิเลสตัณหาของเราเองและเราก็ลุ่มหลงมัวเมาไปแต่ขอพระเจ้าช่วยที่พระองค์จะพบเรานะครับแสวงหาพระเจ้าและเรากำลังนะทำนะครับ สิ่งที่ถูกต้องนะครับทำตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าพี่น้องนะโยเอลก็เรียกร้องนะครับแล้วก็เตือนคนอิสราเอลให้กลับมาหาพระเจ้าในนี่ไม่เช่นนั้นแล้วนะครับภัยพิบัติต่างๆก็จะเกิดขึ้นกับเขาขอพระเจ้าทรงเตือนเราด้วยเช่นเดียวกันผ่านพระวจนะของพระเจ้าที่เรามีโอกาสได้ใคร่ครวญนะครับในเช้าวันนี้ผ่านพระธรรมโยเอลบทที่1ในเช้าวันนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าส่วนตัวต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ